มีทั้งหมด 3 ระบบครับ ระบบแรกเลยยอดฮิตของเราคืนทุนเร็วที่สุดคือระบบ on grid อันนี้เงินลงทุนน้อยที่สุด แต่ใช้ได้แค่เฉพาะกลางวัน กลางคืนไม่มีแบตเตอรี่สำรอง เพราะฉะนั้นดังนั้นมันเลยไม่แพงและคืนทุนเร็วครับ เกิน 5 ปียังไงก็คืนทุนทุกระบบของที่เป็นระบบโซล่า on grid ค่ะ 2. ระบบไฮบริดเป็นระบบโซล่าที่สมบูรณ์แบบที่สุด สามารถใช้ได้ทั้งไฟกลางวันและไฟกลางคืน เนื่องจากมีแบตเตอรี่สำรอง เวลาที่แสงโซล่าเนี่ยผลิตมาเราใช้ไฟกลางวันแล้วเหลือ เราก็สามารถชาร์จเข้าแบตได้ครับ ในอนาคตแบตเตอรี่ถูกกว่านี้ บ้านทุกบ้านจะต้องมีแบตเตอรี่ จะเป็นการที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครบทั้ง 24 ชั่วโมง 3 เป็นระบบที่ห่างไกลตัวพวกเรานิดนึงฮะ คือระบบ off grid off grid เนี่ยจะใช้ตามแหล่งที่เสาไฟฟ้าเข้าไม่ถึงการไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เช่นบนดอยพื้นที่ทุรกันดารแต่มีอันนึงค่ะที่ฮิตมากๆสำหรับระบบ off grid ตอนนี้ก็คือ 1 food truck นะคะเทศกาล food truck พวกนั้นสามารถเอาระบบ off grid ใส่รถเพื่อไปออกอีเวนต์หรือว่าออกงานร้านขายของต่างๆได้ ส่วน 2 คือปั๊มน้ำบาดาลค่ะ ซึ่งช่วยเกษตรกรเนาะในการที่หาน้ำเพื่อใช้ในการรดน้ำต้นไม้ หรือว่าในการเพาะปลูกต่างๆ มีทั้ง 3 ระบบแค่นี้ฮะ